โอ้ โอ้โหหลุด โอเคผมสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะผมวันนี้อยู่กับเกม Honkai Star Rail นะผมก็ วันนี้เรามาเปิดกาชากันนะผม ก็แน่นอนครับว่า ตัวอวยที่เรารอเปิดมันมาแล้วนะผมก็ เพื่อนๆอ่า ในช่องเนาะปกติอาจจะลงถังซานกันบ่อยนะผมก็นี่เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมเล่นอยู่นะผม เกม Honkai Star Rail เนาะก็เล่นกับเพื่อนอีกคนนึงนะผมก็กลัวเพื่อนมันเหงานะผมก็เลยเล่นเป็นเพื่อนมัน นะครับ ก็ได้เพื่อนนะครับผมก็ คอยบอกคอยอะไรอยู่ว่าเออเล่นอะไรอัพ status อะไรยังไงนะผมก็เล่นมา โอ้ ตั้งแต่ patch ของ patch ของใครแล้วนะ patch ของ ท่านนายพลใช่เล่นมา patch นายพลแล้วก็ หลังจากนั้นก็เข้าเข้าออกออกนะผมเล่นมั่งหายมั่งนะผมก็เล่นมาเรื่อยๆไม่ได้จริงจังแบบเติมตุ้มตามอะไรเท่าถังซานนะผมแต่ว่าก็ มีแค่เติมรายเดือนนะนานๆทีนะผมก่อนตัวละครเข้าสักนิดสักหน่อยเติมสะสมนะผม ก็แน่นอนครับผม ตัวละครตัวอวยของเราที่เราจะมาเปิดกันในวันนี้นะผม อ่ะ Cyrene นะครับก็ทีมผมเป็นทีมน้องข้าวเนาะทีมน้องข้าวก็จะแข็งแกร่งสุดแล้วในนี้อ่ะทีมนี้นะผมเอามาแทนตัวของจากทิปปี้รอก่อน <laughs> ดูทีมก็จะจะรู้นะผมว่าทีมผมมันค่อนข้างไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ <laughs> ก็นะครับเล่นมามาหายหายนะผมเบต้าก็ไม่ค่อยรู้นะผมเพื่อน ให้เพื่อนแนะนำอย่างเดียวนะผมว่าเอ้ย เอ้ยมึงช่วยกูหน่อยดิแบบไม่ผ่านด่านนี้อะไรพวกนั้นนะผม ก็นะครับผมตัวเรามีร้อยแปดสิบนะผมที่ผมต้องการคือ อี ศูนย์ นะผม เอาแค่น้องก็พอแล้วก็เอาประจำตัวน้องนะครับผมแล้วก็ที่เหลือผมจะไปเปิดประจำตัวของ น้องยูนิคอร์นนะผมก็ เป็นตัวละครฮิวที่ขอบคุณที่มันมาในวันนั้นนะผมทีมก็ดีขึ้นเยอะ ไปมาเราลีลามานานแล้วเราเปิดดีกว่านะผม ก็คือไม่มีการันตีอะไรนะผมอ่ะไม่มีนะเออเดี๋ยวดูรายละเอียด คนอื่นมาเตรียมกระดงการันตีเรียบร้อยเราไอเราก็โอ้ไม่มีครับนี่ไม่มีเลย <laughs> มีอยู่สาม อ่ะ ขอแบบดวงดีแบบสิบไออะไรนะ สิบโลมาสองตัวได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเลยเหรอ เฮ้ย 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 สิบใบ สิบใบ เฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอไม่ ไม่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 คือไม่เคยเปิดแบบสิบใบมาก่อนไง โอ้ยสิบใบ สิบใบจริงๆ สิบใบ เฮ้ย จริงปะเนี่ย โอ้โห เจ้าเดี๋ยวนะทักทักบอกว่าเนี่ยโอ้โหสิบใบ อุ้ยจริงเหรอ โอ้ครั้งครั้งแรกเลยโอ้ โอ้ โอ้โหสิบใบ เอ้ยถ่ายส่งแป๊บ โอ้โห เฮ้ยโอ้ตัวเลยร้อยเจ็ดสิบ ตัวเลยร้อยเจ็ดสิบ โอ้ เฮ้ยทำ เฮ้ยทำน้อง อี สองได้ไหมวะ สิบใบสิบใบมา เอ้ยแล้วว่าจะอัดคลิปยาวๆเอา เบลอเลยทีนี้ตีสามด้วย อ่ะไปเราไปกดประจำตัวต่อ อุ้ยทำตัวไม่ถูกเลย เฮ้ยจริงเหรอ เอาเอาเอาประจำตัวประจำตัว เออโอ้โหมันไม่มานะ โอเค อีกสิบครับ ก็ประจำตัวก็ไม่มีการันตีนะผมเพราะเปิดก่อเอลในล่างมืดไปละ นะฮะ ลึกด้วยลายนั้นอ่ะห้าสิบกว่ามั้ง <laughs> ผมเปิดไอประจำตัวนี้หลุดแบบยับยับยับยุยี่นะผม <laughs> แล้วยับไม่ว่าลึกด้วยนะประเด็นน่ะ โอ้โหเท่าไหร่ได้เนี่ย โอ้ลึกจัง เฮ้ยทำไมกดประจำตัวมันลึกจังเลยอะ เอ้ย เฮ้ยลึกเกินไปเปล่า เฮ้ย โอ้ประจำตัวโคตรลึกเลยอะ โอ้โหลึกไม่ว่าอย่าหลุดเลทก็พอแล้วไอ้คลิปที่เรา <laughs> จะทำยาวๆกัน ผิดแผนไปหมดเลย โอ้ โอ้โหหลุด โอ้โหหลุด อ้าย หลุดประจำตัวโอ้ยมองเลยอะ นอยเลยอ่ะนอยเลยไม่มาเอากลับกับประจำตัวนี่เอง อืมโอ้โหตัวที่ฟาร์มมาอย่างยากลำบาก โอ้โหถ้าเป็นประจำตัวมันลึกจังเลยอ่ะ โอ้โหลึกจริงนะเนี่ย อ๋อ หมดแล้ว เอ้ย เอ้ย เอ้ยอ๋อประจำตัวเอาสุดเหรอเพื่อน โอ้โห หลุดเลนกระจายลึกด้วยโอ้ชีวิต คือแบบให้คือให้ตัวมันดวงดีใช่ไหมแล้วมาเอาคืนประจำตัวโอ้โหชีวิต แต่ประจำตัวต้องสวยนะเอออยากเก็บ โอ้ แต่สภาพนี้ไปเปิดไล่โคนยูนิคอร์นโอ้โหตายพอดีชีวิต โอเคมาแล้วนะฮะ โอ้โห ก็นะครบองค์ครบองค์ประจมเอ้ยครบองค์ประชุมเออ อ่า เรียบร้อยพร้อมไลโคนยา สวมใส่ โอเคและเดี๋ยวก็ไปให้เพื่อนผมปั้นให้นะผม <laughs> ก็เดี๋ยว อ่ะทีมเนาะทีมทีมน้องข้าวก็ครบตี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็โอเคสบายใจหน่อยอย่างนี้ ได้ลงกิจกรรมอื่นนะคลิปเราโคตรจะเร็วเลยนะผม <laughs> เจอดอกดอกดอกแรกไปสตันเจอดอกต่อไป ยิ้มไม่ออกเลยอ่ะ แต่นี่เป็นครั้งแรกเนาะผมสำหรับเกม Honkai Star Rail ก็เอ่อ ยังไงดีอ่ะ ก็ ไม่รู้จะอะไรยังไงดี <laughs> ก็ จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะผมในคลิปต่อไปเราไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม อ่าโอเคครับบ๊ายบาย